ท่านข่าวชาวใต้ข้าเร็กมาเลยทีหลังจากการเสร็จสิ้นการประชุมนะครับ IMT GT ครั้งที่ 28 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังชื่นชมจังหวัดภูเก็ต ที่การท่องเที่ยวกลับมาฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วครับ โดยนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะรัฐมนตรีประจำแผนงาน IMT GT ของไทยได้กล่าวชื่นชมจังหวัดภูเก็ตนะครับที่เป็นจังหวัดนำร่องด้านการท่องเที่ยวนะครับนะเรือภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ที่ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเพื่อให้การท่องเที่ยวกลับมาฟื้นตัวถือว่าทำได้ดีและก็สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาคึกคักได้อีกครั้งนะครับดูได้จากอัตราการเข้าพักและก็จำนวนเที่ยวบินที่เพิ่มมากขึ้นนะครับจำนวน 30% ครับ ฟังเสียงกันเลยครับ
ค่ะ
จังหวัดภูเก็ตก็สามารถทำ ยังดำเนินการต่อเนื่อง แล้วก็สามารถทำได้ดีในเรื่องของการดึงดูดนักท่องเที่ยวกลับเข้ามา ซึ่งขณะนี้นั้นทราบว่าในเรื่องของอัตราการเข้าพักของโรงแรมต่างๆนั้นก็ดีขึ้นโดยลำดับนะครับ วันต่อวันนั้นก็จะเห็นในเรื่องของ สายการบินนั้นนำนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพมหานครมาจังหวัดภูเก็ตนี่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีไฟลท์มีเที่ยวบินจากต่างประเทศเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ อัตราการเข้าพักก็ดีขึ้นโดยลำดับ ขณะนี้เท่าที่ทราบนั้นก็ เริ่มจาก 20% 30% ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็เชื่อว่าในปีนี้นั้นตามเป้าหมายที่ทางกระทรวงการท่องเที่ยว ท่านรัฐมนตรีว่าการการท่องเที่ยวแห่งของไทยนั้นก็ได้ คาดการไว้ว่าปีนี้โดยรวมทั้งประเทศนั้นก็น่าจะได้นักท่องเที่ยวต่างชาติประมาณสัก 8 ถึง 10 ล้านคนนะครับ
ค่ะก็ได้นำผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะมาที่บริเวณพิพิธภัณฑ์ภูเก็ตไทยหัวค่ะโดยมีนายส้มปราดปราบสงครามปลัดจังหวัดภูเก็ตนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตประธานชุมชนย่านเมืองเก่าภูเก็ตประธานวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวย่านเมืองเก่าภูเก็ตแล้วก็มีเยาวชน Young Ambassador ให้การต้อนรับค่ะแล้วก็มีการร่วมชมการแสดงหุ่นไส้กาเล่นะคะเป็นมรดกวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ตก็สร้างความตื่นตาตื่นใจกันแล้วค่ะจากนั้นก็ได้มีการชมตึกสถาปัตยกรรมชิโนยูโรเปียนค่ะซึ่งตึกก็เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนย่านเมืองเก่าเยี่ยมชมบ้าน92ถนนทะล่างค่ะเพื่อรวมกิจกรรมการทำอาหารผัดหมี่ฮกเกี้ยนอันนี้เป็นผัดหมี่ชื่อดังของเขาแล้วนะแล้วก็ชมการสาธิตการปั้นขนมอังกู้เนี่ยค่ะหรือว่าขนมเต่าแดงของเทศกาลพอตอตามความเชื่อดั้งเดิมมีการเยี่ยมชมบ้านไชน่าอินค่ะแล้วก็ปิดท้ายกันที่พิพิธภัณฑ์บ้านมอเซ้งนะคะฮูแกลเลอรี่ถือได้ว่าเป็นการสร้างความประทับใจให้กับผู้ไปเยี่ยมได้เป็นอย่างดีเนี่ยค่ะที่เราอ่านมานี่ก็ของดีภูเก็ตทั้งเพนะคะพี่เบาเกรียง
นะครับ ครับ และจังหวัดภูเก็ตก็ฟื้นตัวเร็วนะครับเมื่อที่ท่านรัฐมนตรีได้บอกไว้นะก็ชื่นชมนะครับ
ค่ะ